หลังจากคำพิพากษารัฐบาลรักษาการอย่างนายภูมิธรรมกำลังพยายามประคับประคองสถานการณ์ในขณะเดียวกันค่ะพรรคการเมืองใหญ่เล็กต่างเร่งเคลื่อนไหวเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ความไม่แน่นอนและความซับซ้อนของการต่อรองนั้นกำลังสะท้อนให้เห็นว่าการเมืองของไทยยังคงเป็นเกมของเสียงต่อรองสำหรับสกู๊ปในวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเสียงของพรรคประชาชนกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญได้อย่างไรการต่อรองของพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยจะส่งผลอย่างไรต่อสมดุลอำนาจและเหตุใดบทสนทนาหลังฉากระหว่างนักการเมืองระดับสูงถึงมีอิทธิพลต่อทิศทางอนาคตของรัฐบาลไทยพรรคประชาชนนะคะแม้ไม่ใช่พรรคที่มีจำนวนสสมากที่สุดแต่เสียงของพรรคนั้นกลายเป็นกุญแจสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลจุดยืนของพรรคประชาชนในครั้งนี้นะคะชัดเจนมากต้องมีการยุบสภาภายในสี่เดือนเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนตัดสินอนาคตจะต้องมีประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้โครงสร้างทางการเมืองสอดคล้องกับประชาธิปไตยและนี่แหละค่ะทำให้ทุกพรรคต้องเข้าใจกฎของพรรคประชาชนอย่างชัดเจนหากไม่ตอบสนองตามเงื่อนไขนี้พรรคประชาชนจะไม่สนับสนุนใครนั่นคือพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่และกำลังรอการปลดล็อกสำหรับพรรคภูมิใจไทยนะคะเลือกที่จะเดินเกมในฐานะผู้ประสานเสียงพยายามเป็นตัวกลางเพื่อดึงทุกฝ่ายเข้ามาร่วมมือข้อเสนอเด่นของพรรคภูมิใจไทยนั้นนะคะพร้อมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อความต่อเนื่องและในครั้งนี้นะคะพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมรับข้อเสนอจากพรรคประชาชนค่ะถึงแม้เงื่อนไขที่สำคัญนะคะจะเป็นการยุบสภาภายในสี่เดือนและมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ตามและนี่คือจุดเด่นของพรรคภูมิใจไทยค่ะพวกเขายังรักษาภาพลักษณ์พรรคที่สามารถต่อรองได้อย่างยืดหยุ่นและสามารถวางตัวในสมการอำนาจได้อย่างมั่นคงสำหรับพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะคะเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริขึ้นชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ปัญหาคือภายในพรรคนะคะยังคงแตกออกเป็นสองขั้วสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะต้องการเดินเกมชนในสภาอีกหนึ่งกลุ่มนะคะมองว่าจำเป็นจะต้องมีการเจรจาเพื่อดึงพรรคประชาชนเข้ามาสนับสนุนในครั้งนี้ความขัดแย้งภายในครั้งนี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวบางส่วนในการรักษาเสถียรภาพและนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เกมการเมืองเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะยอมรับว่ามีการพูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรเกี่ยวกับเรื่องเสียงสนับสนุนของพรรคประชาชนในการพูดคุยในครั้งนี้นะคะนายทักษิณขอให้พรรคประชาชนช่วยสนับสนุนนายชัยเกษมนิติสิรินายธนาธรนะคะจึงได้มีการตอบกลับไปว่าพรรคประชาชนยึดตามเงื่อนไขเดิมคือ หนึ่ง ยุบสภาภายใน สี่ เดือน สอง ทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญและถ้าหากพรรคเพื่อไทยนะคะสามารถยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ก็สามารถคุยกับพรรคประชาชนได้โดยตรงและเหตุการณ์นี้นะคะเป็นตัวสะท้อนที่ชี้ให้เห็นชัดว่าพรรคประชาชนยังคงเป็นกุญแจสำคัญและบทบาทของนายทักษิณชินวัตรยังส่งผลต่อสมการอำนาจแม้ไม่อยู่ในตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็ตามอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ซ่อนเร้นและสำคัญมากที่สุดณเวลานี้ค่ะนั่นคืองูเห่านั่นเอง สสที่สามารถโหวตสวนมติพรรคหรือมีการเปลี่ยนขั้วก่อนโหวตนายกรัฐมนตรี ในการย้ายข้ามขั้วในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุด สามารถพลิกสมดุลเสียงในชั่วข้ามคืนได้ ในการล็อบบี้และการเสนอหลังฉากนะคะ เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยจะต้องมีการระวัง และนี่ค่ะ คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองไทยยังคงเป็นเกมของการซื้อใจและการต่อรองและภาพรวมในวันนี้นะคะ การเมืองไทยถือเป็นเกมของการต่อรอง พรรคประชาชนถือเป็นกุญแจที่สำคัญ พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยต่างต้องเข้าหา งูเห่าและการเคลื่อนไหวหลังฉาก เป็นตัวแปรที่ซ่อนเร้น สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเสียงของพรรคประชาชนค่ะ และเงื่อนไขในการยุบพรรครวมถึงการแก้รัฐธรรมนูญนั้น ยังเป็นตัวตัดสินอนาคตของรัฐบาล คำถามที่เหลือคือพรรคการเมืองใดบ้างที่จะยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน และประชาชนจะได้เห็นการยุบสภาเพื่อคืนอำนาจหรือไม่ นี่คือช่วงที่ประเทศไทยนะคะกำลังเผชิญความไม่แน่นอน แต่ก็เต็มไปด้วยพลังการเมืองใหม่ๆ ที่ยังรอคอยการปลดล็อกอยู่สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ